สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมบ่าวปลาจะมานะครับผม จะมา แนะนำเพื่อนนะครับผมในการเฮ็ดหัวสนูว่าวนะครับเพื่อนๆทุกคน นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผม ก็คือไม้นี่ ไม้ ไม้ตะเกียบใหญ่นะครับผมประมาณสิบมิลนะครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับ ประมาณสิบมิลนะครับผมแล้วก็ใบสนูเฮานะครับผม นี่นะครับเตรียมใบ เดี๋ยวผมสีมา สอนวิธีเฮ็ดหัวสนูว่าวนะครับผม อันนี้คือผมเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็คือผมเฮ็ดแนวใดเนาะเดี๋ยวผมสิ อธิบายให้ฟังนะครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วไปแล้วนะครับผมผมบ่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับผมแต่ว่าผมสิมาอธิบายเพื่อนๆได้ฟังนะครับผมว่า ผมเฮ็ดแนวใดนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ก็คือนะครับผมผมไปซื้อไม้ตะเกียบมานะครับผมไม้ตะเกียบอันใหญ่นะครับผม ประมาณสิบมิลนะครับผมความยาวอยู่ที่ประมาณสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าเซนนะครับผมประมาณนี้ ผมได้ไม้มาแล้วนะครับผมได้ไม้ตะเกียบมาแล้วนี่เฮาก็มา มาตัดนะครับผม ตัดให้มันได้ ตามที่เฮาต้องการหัวสั้นหัวยาวเนาะครับเนาะเฮาก็เพื่อๆหน่อยนะครับผมอยู่ที่ประมาณของผมอยู่ที่ประมาณ เอ่อ อยู่ที่ประมาณ สิบสองเส้นนะครับผม สิบสองถึงสิบสี่เส้นนะครับผม หัวหัวที่ผมเตรียมไว้นะครับผม พอเฮาพอเฮาตัดได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ตัดหัว เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเด็กแว่นร้ายครับผม <laughs> พอเฮา ตัดแล้วนะครับผม เฮาก็ติตัดมาเป็นคูนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนนี่ตัดมาเป็นคูแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆทุกคน ตัดมาประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆทุกคนกล่องโฟกัสบ่ครับ แล้วเฮาก็ต้อง มาเจาะนะครับผมมาเซาะร่องนะครับผมเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวผมให้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่นะครับผมเฮาต้องมาเซาะร่องนะครับผมเห็นบ่ตรงกลางนี่นะครับผม ใส่ไปเรื่อยนะครับผมแซะลงไปนะครับผม นี่นะครับผมให้มันอยู่ลักษณะเหมือนของผมนะครับผมเพื่อนๆกากาเอาเนาะ นี่นะครับผม ที่นี่นะครับผมเฮาแซะแล้วนะครับผมเฮากะ เตรียมใบสนูมานะครับผม เดี๋ยวเด้อ ใบสนูมา มาเตรียมหัวไปแล้วนะครับผมให้เราเอา กระดาษทรายนะครับผมคัดใบก่อนเด้อคัดตรงที่เราจะจะสอดนะครับผม จะสอดเข้าไปนะครับผมเพื่อ เพราะว่าสารสารเคลือบ ใบสนูบางบางใบนะครับผม บางอันนะครับผม มันจะมีสารเคลือบนะครับผมก็คือคือจังแลกเกอร์เฮานี่แหละครับผม ให้เฮาคัดออกก่อนนะครับผมเพื่อที่จะให้ ใบสนูกับไม้เฮาทากาวแล้วมันติดดีนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับผมเฮาคัดแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคนเห็นบ่สีจะแตกต่างออกไปแล้วนะครับผม เฮาก็ มาเสียบเข้านะครับผมเพื่อนๆทุกคน เสียบเสียบเสียบเข้าไปเลยนะครับผมกะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับผมจะได้ลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเฮากะ หยอดกาวให้แห้งก่อนนะครับผม พอหยอดกาวแห้งแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน เฮาก็ มาตกแต่งหัวนะครับผม นี่นะครับ ตกแต่งหัวให้มันกลมๆนะครับผม นี่นะครับให้มันกลมๆจากเดิมที่มันเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับผม ให้หัวกลมๆนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือทากาวแล้วแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเจาะรูแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคนเจาะรูไว้ นี่นะครับ แล้วก็แต่งหัวแต่งหัวนี่นะครับให้มันม้วนๆนะครับผม มันจะได้เวียงดีๆนะครับหรือไปมักหัวเหลี่ยมกะเฮ็ดได้นะครับผมเพื่อนๆทุกคน และตรงตรงนี้นะครับผม เอากะลบ ลบเข่าเฉียงๆนะครับผมเพื่อนๆทุกคนกล่องโฟกัสบ่ ครับผมลบให้มันเฉียงๆหน่อยนะครับผม เนี่ยบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวเด้อ อ่าครับผมเห็นแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นะครับ กาวแห้งแล้วแต่งหัวแล้วนะครับผมเฮาก็มาเจาะรูเด้อเห็นบอกเพื่อนๆทุกคนผมเจาะรูแล้ว เจาะรูแล้วนะครับผมเพื่อนๆเฮาก็จะมา อันนี้นะครับผม มามาเซาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะเซาะให้เบิ่งนะครับผมโดยใส่เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เซาะให้มันเป็นร่องนะครับผม เป็นร่องเสือกนะครับผมที่เราจะใส่นะครับผม ตัวตรงๆนะครับผมระหว่างกลางๆนะครับผม ก็มันได้กลางๆนะครับผม ให้ ร่องเชือกมันเข้าลงลงไปนะครับผม มันจะบ่ได้ มันจะบ่หลุดนะครับผมหัวหัวหัวจะบ่หลุดนะครับ กะเอานะครับผม เอาให้มันตรงๆเด้อเพื่อนๆ ผมกะบ่ตรงปานใด <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม เฮ็ดแล้วก่อนเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อ ลักษณะ เป็นแบบใดนะครับ เพื่อนๆนะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกในตะกร้าได้นะครับผมเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสนูวาวผมนะครับ แค่อยากอุดหนุนบ่าวปลานะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผม เสาะร่องแล้วเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับผมหนึ่งผลงานนะครับ มันจะออกมาในลักษณะแบบใดนะครับผมเพื่อนๆทุกคน แต่ว่าตอนเฮ็ดก็ระมัดระวังเด้อเพื่อนๆทุกคน คือผมนี่ชำนาญแล้วนะครับผม การใช้เลื่อยนะครับผม ซึ่งมันก็บ่ค่อยเข้าแล้วนะครับผมเอาอันที่บ่เข้ามา ใส่งานนะครับผม มันก็สิลดอุบัติเหตุให้เฮาได้น้อยลงนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมเพื่อนๆทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเพื่อนๆทุกคน แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมเอาใบสนูมาให้เบิ่งอันที่เฮ็ดแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน มีอยู่หนึ่งอันนะครับ อ่า นะครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับผมเพื่อนๆคือเซาะร่องแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่ แล้วเราก็มามัดหัวแบบนี้เด้อ นี่นะครับผม มัด มัดหัวแบบนี้ก็ได้ครับผมหรือว่าจะสอด สอดสายขึ้นเลยก็ได้ครับผมอันนี้คือผมเฮ็ดสำเร็จแล้วนะครับผมพร้อมใส่ขั้น พร้อมลั่นแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับอันนี้คือตัวตัวอย่างนะครับผมที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆจะมามัดนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าผมสิบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนมัดหัวสนูให้เบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าผมเฮ็ด แบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งก่อนนะครับผมว่าเฮาเฮ็ดมาแบบใดนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่บ่เข้าใจนะครับผมก็คอมเมนต์ ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบละเอียด ให้อีกที่นะครับผม ว่าตอนตอนนี้ผมบ่ได้เฮ็ดแบบละเอียดเนาะผมก็สิบ่ได้มีขั้นตอนการมัด ขึ้นสายแล้วก็ไปแกล้งให้เบิ่งเด้อแต่ว่าผมก็คือ แนะนำการเฮ็ดหัวสนูซื่อๆเด้อเพื่อนๆทุกคน โดยที่เฮาใส่ไม้ตะเขียบนะครับผม เอามาตัดนะครับผมเอามาตัดแบบนี้นะครับผม ตัดแล้วก็ผ่าแล้วก็เอาเสียบ เสียบใส่ใบนะครับผมทากาวร้อนนะครับผมแน่นๆนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ลั่นแน่นอนนะครับผม รับประกันเลยนะครับ ดังลั่นแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆท่านใดที่ นะครับผมที่บ่เข้าใจนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมมาพูดคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ สั่งในตะกร้าได้เด้อ เพราะว่าผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับผมบ่าวปลาจะปักตะกร้าไว้ให้ เป็นคันสนู พร้อมใบนะครับผมพร้อมพร้อมเลนนะครับผม ความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับผม นะครับ ดังดีแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ไม่ต้องห่วงรับประกันนะครับผมโอเคนะครับผม ถ้าบ่เข้าใจจังใดก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปลานะครับผมโอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม